เอามากันแล้วมา ว้าวของพ่อเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ได้ตอนนี้ใส่ดอกไม้ วันนี้เราจะมาทำคลิป ทำลอยกระทงเนี่ย ภาคสอง
ตาเกิดแล้ว
โอเค มาดูใน เนี่ยภาคสองตอนนี้ภาคสองแล้ว ผมไม่ไปดูในวันนี้ วอดลุงตาย อย่าไปดูอ่ะ ถ้าผมเห็นผมเซ็นเซอร์ไว้เลย ใช่ไหม สามสองหนึ่งเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์แบบไหนเนี่ย เออเซ็นเซอร์แบบมองไม่เห็นเนาะ
อืม
อืม เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มองไม่เห็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ว้าว ไง นี่ไงมีขอบขอบ
ได้ปะหมูอะ
ใช่
แดง ว้าว เข้ม อืม เฮ้ย มีแบบไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอ่ะ
เอาไส้แต่ดอกไม้
โอเคเดี๋ยวใส่ดอกไม้ ดอกคิดว่าถ้าเราวางดอกไม้มันจะเหมือนไอ้บางถ้าเราวางดอกไม้
แต่ไม่ตัดให้เดี๋ยวไม่ตัดให้
ก็คือที่มันมีทองอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ ก็คือมันเป็นตัวของกระไหล่นะครับ ที่มันมันชุบ ชุบไอ้ตรงนี้ที่มันเป็นทองออกมานะครับ แต่พอ
ผัดออกก็ดิผัดมานั่งลงนี่ นี่หนังข้างผัวเลย
เฮ้ย แม่แม่แม่ นะครับ
อืม
ไอ้ดอกไอ้ดอกไม้สีอย่างนี้แบบมัน เค ที จี สิบเลย
อืม
เออ มัน เค ที จี สิบเลยนะ เออผมทำคลิป เค ที จี สิบเอาไว้แล้ว ดูได้ อืม เออ โอเค มา น่ะ เออแล้วก็มีดอกไม้ที่มันเหมือน เค ที จี เอา
เอาลูกมากัน
นะ นัว อันอัน สุดท้ายอ่ะแม่แพนต้ามันยังมันจะไม่เหมือน เค ที จี สิบเลย
อืม
คิด เขาใช้ไหมว่า เค ที จี สิบมันน่าเกลียดหรือไม่น่าเกลียด
น่าเกลียด
น่าเกลียด อืมโอเค เยอะ มาใส่มีสาวมาไม่ในมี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 
ติดแล้วมันจะติดมันจะอยู่ปะวะ
เหมือนไม่ใส่มีสาเออ
น่าจะอยู่มั่งก่อนนะ
โอเค
ได้ที่กล่าวร้อนนะ
ไอ้มีหมองไฟว่ะ เฮ้ยมันจะลองจี้เดียวเนี่ย ไปลองดู ดูไฟมากินอะไรที่มัน มันจะยกจี้เนี่ย